สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราอยู่กับช่อง DDdream Channel วู้อ่าวันนี้เราจัดไฟใหม่สวยไหมนะครับผมอ่าก็หมดงบไปหลายบาทนะครับผมถ้าใครเห็นใจนะครับเป็นสปอนเซอร์ก็มาได้นะครับเราพร้อมนะครับผม <laughs> ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นหน้าเนาะวันนี้เห็นหน้ากันแล้วอ่าไม่ได้เจอกันนานนะครับผมไม่ค่อยได้คลิปเก่าๆแล้วที่เคยแบบเปิดหน้าวันนี้ก็แบบเออมาทำซะหน่อยแล้วกันแบบเออจัดไฟห้องใหม่แบบเออคิดถึงทุกๆคนอะไรอย่างนี้แบบเริ่มมีเวลาว่างขึ้นมาหน่อยแหละอ่าวันนี้นะครับเราจะพูดถึงการเปิดตัวของ Redmi Note เก้า Pro แล้วก็ Redmi Note เก้า Pro Max นะครับผมสเปคมีอะไรกันบ้างเราไปชมกันเลยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Redmi Note เก้า Pro เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างมากับดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ Redmi Note เก้า Pro Max มากับ Aurora Design เป็นแบบสมมาตรโดยด้านหลังของเครื่องเนี่ยจะวางโมดูลกล้องสี่เหลี่ยมเอาไว้ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับหน้าจอของ Redmi Note เก้า Pro Max เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับเปลี่ยนดีไซน์จากหยดน้ำนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Dot in Screen มั้งผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมแล้วก็อัตราส่วนหน้าจอนะครับเป็น ยี่สิบต่อเก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมี Gorilla Glass ห้า นะครับครอบทับทั้งเลนส์กล้องทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมถือว่าคือถ้าตกมาแล้วเนี่ยถือว่ากันกระแทกกันแตกได้ดีทีเดียวนะครับเพราะ Gorilla Glass เนี่ยถือว่าทนมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยู่สูงเลยระดับหัวไปเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีว่าพื้นมันเรียบหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเอาง่ายๆตกธรรมดาเนี่ย basic basic เนี่ยไม่พังแน่นอนนะครับผมถือว่าทนสุดๆถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็สีเนี่ยจะมีให้เลือกสามสีนะครับมี Aurora Blue แล้วก็ Glacier White แล้วก็สีดำ Interstellar Black นะครับผมกล้องหลังนะครับ Redmi Note เก้า Pro Max นะครับให้มาสี่ตัวนะครับเลนส์หลักคือหกสิบสี่ล้านพิกเซลแล้วก็จะมีเลนส์ Ultra Wide แปดล้านพิกเซลเลนส์ macro ห้าล้านพิกเซลแล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor ทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับสองล้านพิกเซลนะครับผมอ่ากล้องหน้าของ Redmi Note เก้า Pro Max นะครับมากับกล้องเซลฟี่ถึงสามสิบสองล้านพิกเซลนะครับถือว่าให้มาเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าเรามาลองใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองแบบเอ้ยมีคนรีวิวแล้วดูว่ามันดีขนาดไหนนะครับผมอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับแบตเตอรี่นะครับให้มาถึง ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ถือว่าโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับถือว่าใช้งานจบๆวันเลยเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยก็ให้แบตมา สี่พันห้าร้อย ผมว่ามันก็อึดแล้วนะแล้วก็เป็นชิปของ MediaTek ซึ่งกินพลังงานอยู่ประมาณหนึ่งแต่นี่เนี่ยเป็นชิป Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ผมว่าเฮ้ยอึดกว่าเดิมแบบเห็นผลน่ะเห็นผลเลย แล้วก็มี fast charge นะครับมาให้ที่ สามสิบสาม วัตต์โอ้โหสุดจัดๆนะครับเราทวนสเปคกันอีกทีนึงนะครับ Redmi Note เก้า Pro Max นะครับมากับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี RAM มี หก กิก แปด กิก ความจุเป็น หกสิบสี่ กิกนะครับเป็น ยู เอฟ เอส สอง จุดหนึ่ง กล้องหลังนะครับ กล้องหลักคือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร มี ไอ อาร์ Blaster ที่เอาไว้แบบเปิดปิดแอร์เป็นรีโมทนั่นแหละครับผม แล้วก็เปิดปิดทีวีได้แบบทุกอย่างอะที่ใช้แทนรีโมทได้เลย แล้วก็แบตเตอรี่นะครับให้มาถึง ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ มากับระบบ Android สิบ นะครับผมอ่าและตัวถัดมานะครับเป็น Redmi Note เก้า Pro เช่นเดียวกัน เรามาดูสเปคกันดีกว่า มากับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี แรม สี่ กิก แล้วก็มี หก กิก นะครับผม ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นหน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง กล้องหลังนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้านะครับให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร มี ไอ อาร์ Blaster นะครับ ใช้แทนรีโมท แบตเตอรี่นะครับให้มา ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองนะครับผม ถือว่า สอง ตัวนี้เนี่ยถ้าราคาเปิดมาอยู่ในราคาแบบไม่แพงมากนะครับ ถือในไทยนะ ในไทยก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ และราคาที่ออกมาที่เปิดตัวล่าสุดนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าไทยนะ ถ้าเข้าไทยราคาน่าจะบวกไปอีกพันกว่าบาทเนาะ น่าจะประมาณนั้นแหละ เริ่มต้นนะครับของ Redmi Note เก้า Pro นะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผม อ่า แล้วก็ Redmi Note เก้า Pro Max นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาท อ่า สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ